พี่ไม้ต้องต่อคิวเดี๋ยวร้องเพลงให้คุณเป็ดก่อน คุณเป็ดเขารอนานแล้ว ชื่อเพลงชื่อว่าคุณเป็ด คุณเป็ดตื่นสาย คุณเป็ดอย่าโกรธนะ <laughs> เราจะร้องแบบเนื้อสดเลย เราแบบจะร้องแบบเฮ้ยคุณไรตองสวัสดีฮะ อุ๊ยวันนี้จะได้ร้องไหมเนี่ย ทุกคนวันนี้จะได้ร้องไหมโอเคอ่ะมาร้องกัน คนเยอะใจ เต้นตึกตักเลย อ่ะคุณเป็ดมา ตอนนี้เราอยู่กันสองคนแล้วนะ เราจะร้องเพลงให้กับคุณเป็ด คุณเป็ดน่าจะได้ยินเสียงดนตรีนะฮะ คุณเป็ดคุณชื่ออะไร หรือว่าชื่อคุณดัก ทำไมคุณเป็ดไม่ทำการบ้านล่ะ คุณเลิฟแคทอุ้ยคุณเลิฟแคท คุณ I love cat not you ทำไมไม่ชอบเรา คุณ I love cat รักแมวแต่ไม่รักเรา ไม่เข้าใจ หรือว่าเราจะเลี้ยงแมวจะดีไหม คุณแคทเอ้ย คุณไอ อะไรครับเนี่ย อุ้ยคุณผมร้องเพลงอ่ะ ทำไงดีคุณแคทแป๊บนึงนะ โอเค อ่ะ คุณเป็ดขอ คุณแคทออกไปละ รู้หรือเปล่า ถ้าคุณเป็ดชอบไปกิน ข้าวมันไก่ แสดงว่าคุณเป็ดนั้นกินเพื่อตัวเอง คุณเป็ดทำไม ชอบตื่นก็สาย ไปเรียนก็สาย ทำงานก็สาย ทำไมคุณเป็ดถึงไม่กินข้าวผัดกะเพรา เพราะคุณเป็ดชอบไปกินที่หน้าหาด เพราะว่ามันมีแอร์เย็นดี คุณเป็ดชอบนอนดึก เพราะคุณเป็ดชอบกิน ขนม ฮอเล รังสียูวีสวัสดีฮะเอ้าเขาออกไปแล้วอ่ะ คุณเป็ด เดี๋ยว คุณเป็ด คุณเป็ดเงียบเลยอะ คุณเป็ดทำไมเงียบจัง หรือคุณเป็ดกังวล คุณเป็ดอย่ากังวลเลยนะขอท้อไม่อยากให้เครียด วันนี้คุณเป็ดเรียนมาเหนื่อยเหนื่อยมา เจอเราก็ยิ่งเหนื่อย กินไม่ได้นอนไม่ ได้คุณเป็ดบอกว่า ไม่นอนแล้ว ถ้าพรุ่งนี้คุณเป็ดตื่นสายฉันไม่แคร์เพราะคุณเป็ดบอกว่าฉันจะไปเรียนให้สาย กี่ครั้งแล้วรู้ไหม ที่คุณเป็ดนอนดึกคุณเป็ดก็ต้องทำงานทุกวันหนึ่งวันมี1 วิ4 วิ5 วิ6 วิคุณเป็ดนั่งกังวลคิดมากเลยนะเพราะว่าคุณเป็ดมีงานทำการบ้านคุณเป็ดเยอะมาก รู้ไหมคุณเป็ดเหนื่อยมากแค่ไหน กรู แต่ฉันก็อยากทำวิจัย ไม่จะไม่ทำวิจัยแต่ฉันก็อยากทำวิจัยไม่คุณเป็ดอย่ามาทำวิฉันจะทำวิไม่อย่าทำเจ็ดทุนซ้ำเป็ดทุนซ้ำคุณเป็ดคุณเป็ดเป็ดเป็ดตึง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  ถ้าคุณเป็ดนั้นไม่อยากนอนไม่เป็นไรพรุ่งนี้ตื่นสาย I don't care บอกให้นอนรู้ไหม แต่คุณเป็ดไม่ฟัง เพราะคุณเป็ดจะกินข้าวมันไก่ชอบไปกินข้าวมันไก่ที่เธอ เพราะว่าผมก็มีการบ้านเหมือนกันเลยเดาว่าคุณเป็ดก็คงมี เพราะคุณเป็ดชอบดอง รู้ไหมว่ามันเยอะมากแค่ไหน เมื่อใกล้จะสอบ คุณเป็ดนะ ตลกอ่ะ เป็นไงบ้างชื่อเพลงว่าคุณเป็ดตื่นสายเห็นไหมเออตบมือฮะ แต่จริงแต่ก่อนแต่รู้สึกว่าแต่ก่อนเรา alert กว่านี้อะแต่ตอนนี้เรารู้สึกว่าเราแก่แล้ว
ไหนก็ไหนๆมาเติมพลัง
แต่ทำได้ขนาดนี้ก็สุดยอดนะเฮ้ยแต่คุณเป็ดอยากให้คุณเป็ดมาตอนนั้นน่ะ <laughs> คุณเป็ดจะรู้เลยว่า มันแบบสุดอะ พอเรายิ่งโตขึ้นเนาะอะไรแบบนี้มันจะไม่ค่อยมีแล้วคุณเป็ดว่าปะ มันน่าสะเทือนใจ แต่เราก็ต้องปลุกความสัญชาตญาณแม้ว่าจะปลุกไม่เหมือน100%เหมือนแต่ก่อนแต่ว่า ก็ จะมอบอีกเพลงนึงให้คุณเป็ดแล้วกันเนี่ยคุณเป็ดก็มาแล้วแต่ว่าคนเยอะเนี่ยก็คือเราจะเก่งมากเลย แต่พออยู่กับคุณเป็ดสองคนมันกล้า ชื่อเพลงต่อไปชื่อเพลงว่า คุณเป็ดกินจุ พร้อมนะ คุณเป็ดกินจุโอเคนะ พร้อมนะ ชื่อเพลงว่าชื่อเพลงว่าคุณเป็ดกินจุ บันทึกเสียงได้นะฮะบันทึกเสียงไว้ได้ เอาเก็บไว้เป็นที่ระลึกเพราะว่าเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆ
บางครั้งการทำหน้าที่ดูแลคนอื่น ก็ไม่ได้หมายความว่าเราต้องดูแลตัวเองได้เสมอไป
เอาล่ะ
โดยเฉพาะในเรื่องของความรัก กี่ครั้งที่ยังคงต้องร้องไห้เสียใจอยู่กับมันตลอด แต่ลึกๆแล้ว เราก็ยังรอใครสักคนที่จะมาเป็นฝ่ายดูแลเราตลอดไป
คุณเป็ดจำเอาไว้นะคำนี้ กินใจ เพลงนี้คุณเป็ดอาจจะเคยได้ยินนะฮะขอมอบเพลงนี้กับคุณเป็ดชื่อเอาเพลงเอาคุณเป็ดอะไรเดีย คุณเป็ดกินจุแล้วกันพอดึงไม่ออกแล้ว ได้แต่มองคุณเป็ดในวันนั้นต่างที่เราไม่ได้กินข้าวคำเดียวทำให้เห็น คุณเป็ดเด็ดเดียว ให้กินข้าวมันไก่ คุณเป็ดอยา มากิน เราไม่อยากให้คุณเป็ดกินข้าวมันไก่เพราะว่าคุณเป็ดจะเหนื่อย กับการกิน ข้าวมันไก่ อยากให้คุณเป็ดกินพะแนงเป็ดเอ้ยพะแนงไก่เอ้ยถูกแล้วทำไม อยากจะให้คุณเป็ด <laughs> กินแกงพะแนง อยากให้คุณเป็ดกินแกงบางโพเอ้ยพะแนง ไม่มีบางโพ ไม่ต้องโมเลย คุณเป็ดจ้า กินอะไร คุณเป็ดอยากจะกินกับไข่พะโล้ แต่ว่าไข่พะโล้มันมีเนื้อเป็ด เป็ด ไม่เคยรับไม่เคยรู้ ว่าพะโล้มันมีเนื้อเพื่อนฉัน เมื่อได้กินข้าวมันไก่ <laughs> เมื่อได้กินข้าวราดแกงไง ฉันไม่เคยเลี้ยวเอ้ยไม่เคยรู้ ว่าเป็ดเป็นยังไง เพราะว่าฉันไม่กินตัวเอง ฉันจะกิน นกกินน้ำตาลทราย กินเพื่อนนกน้ำตาลทรายนะ <laughs> กินทำไม อยากจะบอกคุณเป็ดให้รู้ ว่าขนมมากมายมีให้กินแต่คุณเป็ด ไม่เคยจะกิน กินกาย ศาสตร์ กายศาสตร์ มันแข็งมาก คุณเป็ดเลยเอาเข้าปากไปเลย แล้วก็พูดว่าโอ อูนามิอูดุตุปเตเกะ ฉัน ไม่เคยกิน เพื่อนของฉัน ฉันชอบกินพะโล้เนื้อไก่ แต่พะโล้เนื้อไก่ไม่มีไง มีแต่พะโล้เนื้อเป็ดเข้าใจไหม ฉันมอบชีวิต เป็นเป็ดพะโล้ยังดีเสียกว่า ฉันไม่ยอมกินข้าวมันไก่ ฉันจะกินข้าวหน้าแมว ฉันกินเพื่อตัวเองเหรอเนี่ย ฉันไม่อยากกินเพื่อตัวเองเลยอะ เศร้ามาก ฉันไม่เคยกิน เป็ดพะโล้ เพราะว่าฉันเป็นเป็ดนั่นไง ฉันเคยกินแต่พวกมันไก่ ฉันเคยกินแต่พวกข้าวหมก ไก่ เป็ด อร่อยมาก แต่ไม่กินเพราะไก่อร่อยกว่า เพราะคนไทยเขากินไก่มากกว่า ฉันเลยกิน เนื้อไก่ไปจนตาย อาริกาโตโกไซมัส เป็นไงบ้างหลังจาก
ดูแลตัวเองบ้างสิอย่ามัวแต่ดูแลคนอื่น
เอ้ย ดูแลตัวเองบ้างสิ คุณเป็ดรู้สึกไงบ้าง คุณเป็ดอยู่ใช่ไหมอ่ะ คุณเป็ด เกือบขิดโอ้ยเธอมันตลกขนาดนี้เหรอเราคิดว่า แต่เพลงต่อไปชื่อเพลงว่าเพลงสุดท้ายนะคุณเป็ดแต่เราจะไปแล้ว เราจะไปแล้วเรามีการบ้าน <laughs> นะฮะอ่ะเพลงสุดท้าย <coughs> ขอกินน้ำได้ไหม เพลงสุดท้ายเอาชื่ออะไรดี คุณเป็ดเด็ดย่าเมื่อกี้ชื่อเพลงว่าคุณเป็ดกินจุ สามารถบันทึกเสียงไว้ได้นะฮะเอาเก็บไว้ฟัง เพลงสุดท้ายเพลงต่อไปเพลงสุดท้ายแหละ เฮ้ยใช่ไหมเราไลฟ์มา1 ชั่วโมงแล้วนะ <laughs> จริงๆกะจะมาไลฟ์แค่15 นาทีนะครับก็ถือว่าวันนี้เนี่ยคือจะบอกว่าเรากลับมาเล่นนะฮะ <coughs> ก็คือวันนี้คือวันแรกเลยจาก7 เดือนที่เราไม่ได้เล่นนะก็วันนี้ก็ได้มาเล่นแล้วก็ อาจจะบอกว่าคุณเป็ดก็เป็นคนหนึ่งที่โชคดีเพราะว่าก็คือปกติแล้วก็คือจะไม่ค่อยทำอย่างนี้ลงตอรี่ได้ไหม ได้ นะฮะอ่ะคุณเป็ดเดี๋ยวเราจะร้องเพลงต่อไปชื่อเพลงว่าคุณเป็ดอะไรดี คุณเป็ดแก้เคล็ดแล้วกัน พร้อมนะ เอาเพลงมาแล้ว <coughs> เจ้าแม่ เจ้าแม่ ตาทั้งสองยังมองที่เป็ดตัวนั้นที่เป็นเพื่อนฉัน หมู่คนเอามาไหว้กันแต่ใจฉันมัน เจ็บใจ ฉันก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเพื่อนฉันต้องโดนกิน เป็นหยังบ่เอาไก่ ไปไหว้ เจ้าแม่ ทำเท็ดใดก็บ่อาจเอาเนื้อไก่มาบนกับเจ้าแม่ได้ เพราะว่าเจ้าแม่ชอบมักเนื้อเป็ดแต่บ่มักเนื้อไก่ ใส่ สิขา ความเยือกเย็นของฉันมันเยอะไปหมดเพราะคนไม่ชอบกินเป็ด แต่เจ้าแม่ชอบกินเนื้อเป็ดไม่กินเนื้อไก่ เป็นอีหยัง ย่านต้องกลายเป็นอาหารเจ้าแม่บ่ฮู้สิเฮ็ดจั่งใดดีน้อ วอนมนุษย์เอาเนื้อไก่ไปไหว้ได้บ่อย่าเอาเนื้อเป็ด สุดท้ายก็เฮ็ด บ่ได้ เพื่อนฉัน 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 เพื่อนฉันโดนฆ่าหมดเลยนะ เจ้าเป็ดพูดว่า <coughs> นี่เจ้าไก่ เจ้าแม่ทำไมไม่กินแกวะก็ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะเจ้าแม่ไม่ชอบอ่ะเจ้าแม่ชอบกินเนื้อเป็ดเนอะ เฮ้ยไม่ได้นะฉันจะไม่ยอมให้เพื่อนฉันโดนอีกแล้ว ฉันจะไปต่อสู้กับเจ้าแม่ฉันจะไปต่อสู้กับเจ้าแม่ แกจะได้รู้ <coughs> นี่เจ้าแม่เป็นหยังชอบมักเนื้อเป็ดบ่มักเนื้อไก่ ก็เพราะว่า เนื้อเป็ดมันอร่อยอีหลี โออิชิ อี ชิตัน ความเจ็บใจของเป็ดมันเฮ็ดบ่ได้เจ้าแม่ชอบเนื้อน้องเป็ด เพื่อนของเฮาต้องจากกันไปเพราะว่า เจ้าแม่บ่มักเนื้อไก่ เจ็บหัวใจบ่ฮู้สิเฮ็ดจั่งใดเจ้าแม่ไม่อายุติธรรมฉันไปฟ้องที่ศาลฎีกาแล้วก็ศาลแพ่งศาลอาญา ความเจ็บใจของเป็ดพอเพื่อนถูกกินเจ้าแม่ก็ชอบกินเป็ด ฉันก็เลยไปบอกนักข่าวว่าเจ้าแม่องค์นี้นั้นมักแต่เป็ด เฮาบ่มักเนื้อไก่เพราะว่ามันบ่อร่อยเป็นหยังอย่ามาจับฉัน พวกมนุษย์มันเอาเนื้อเป็ดมาเพราะว่าราคา มันแพงมันแพงมันแพงฮู้บ่ฮู้บ่ฉันก็เลยมักเนื้อเป็ดสุดท้ายก็เลิกกิน บ่ได้ เจ้าแม่ไม่ยุติธรรมเลย ฉันจะยอมเป็นอาหารเป็ดเอ้ยไม่ใช่อาหารเจ้าแม่ก็ได้ โอเค จบละ เป็นไงบ้างฮะ ก็จบไปแล้ว เห <laughs> นื่อย <coughs> อ่ะโอเคเป็นไงบ้าง ก็ <coughs> จบไปแล้วนะฮะก็คือเป็น ต้องใช้ศาสตร์ขั้นสูงในการร้องเพลงนะฮะ อ่ะก็เดี๋ยวแยกย้ายกันนะฮะก็อาจจะไม่ค่อยมาไลฟ์ในแอปนี้นะฮะแต่ก็ เราควรเอา contact ไว้ดีไหมเนี่ย หน้าโปรไฟล์เรามี contact ปะ เพิ่งกลับมาเราไม่รู้เราจะได้กลับมาไลฟ์อีกไหมเพราะว่าช่วงนี้งานเยอะมากเลยเดี๋ยวแจก FB ไว้กัน สักครู่นะ <coughs> โอ้พระเจ้าช่วย แป๊บหนึ่งลืมชื่อ IG ตัวเอง <laughs> นะฮะก็หวังว่าวันนี้เนี่ยคงจะได้ความสุขนะฮะกลับไปฝาก หัวใจที่แสนเหน็ดเหนื่อยนะคะก็ ก็เดี๋ยวถ้ามีเวลาหรือมีโอกาสอีกก็เดี๋ยวจะมาไลฟ์ต่อนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือต้องไปทำการบ้านนะคะ ก็หวังว่าคุณเป็ดคงจะเข้าใจนะคะ ก็ถ้าครั้งหน้านะคะ ได้มีโอกาสอีกนะคะ ก็เดี๋ยวจะร้องให้ฟังอีกนะตอนนี้เจ็บคอมากนะคะ ก็ ขอบคุณหลายๆเด้อ นะโอเคงั้นเดี๋ยวไปก่อน เดี๋ยวเราจะออกจากแอปนะ ก็คือห้องนี้มันอาจจะค้างไว้สัก2 นาทีมันจะปิดอัตโนมัติ เพราะว่าปกติคือเราจะไม่ปิดไลฟ์แบบกระทันหันนะก็คือจะให้มันดับไปเองนะคะเดี๋ยวเราจะออกแอป แล้วก็แอปมันอาจจะค้างอยู่สัก2 นาทีมันจะดับไปเองนะคะก็ นะคะเราทิ้ง contact ไว้ได้ก็ถ้าจะ add ก็ add มาได้นะคะหรือว่าจะส่องก็ได้นะคะโอเคไปละบ๊ายบายฝันดีนะเธอ โชคดีนะคุณเป็ดบ๊ายบายค่ะ นะฮะก็อันนั้นก็เป็นการไลฟ์ของเรานะคะในแอปนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีมากนะคะ ทำให้เราบ้ามาก <laughs> มากกว่านะคะ ต้องไปติวให้เพื่อนอีกมันเหนื่อยเนาะ เอ้า เธอฉันหารีโมทไม่เจอ รีโมทแอร์หายช่างมันเถอะ ไงก็ ขอบใจหลายๆเด้อวันนี้ จะไปก่อนนะคะทุกคนก็ คลิปนี้ก็คงหวังว่าจะเป็น อะไรที่ทำให้ทุกคนเนี่ยหายเครียดได้เพราะดิฉันก็คิดว่าน่าจะช่วยได้ ไม่มากก็น้อยนะคะก็ ไปแล้วบ๊ายบาย